มาค่ะวันนี้นะคะก่อนที่จะทำกับข้าวในช่วงเย็นนะคะก็ได้เวลามามาร์กหน้ากันก่อนอันนี้เป็นสูตรมาร์กหน้าเดิมของนำนะคะสูตรนี้คือดีมากๆเลยค่ะดีมากๆในแง่ที่ว่ามันเหมาะกับผิวหน้าสำหรับคนที่ผิวค่อนข้างจะอายุมากแล้วนะคะแล้วก็ยังต้องการความสดชื่นสดใสให้กับผิวหน้าอยู่นะคะ สูตรนี้นะคะเป็นนมจืดคืนรูปนะคะที่สำหรับใส่ในการทำขนมใส่เบเกอรี่ใส่กาแฟเย็นนะคะแล้วนำก็ใส่น้ำผึ้งและแป้งข้าวโพดลงไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะใช้เขาในแต่ละครั้งเนี่ยต้องคนค่ะเพราะว่าเขาจะ มีนอนก้นนะคะมีตกตะกอนนอนก้นเป็นแป้งแข็งๆเลยค่ะอยู่ตรงก้นถ้วยนะคะแล้วก็ไม่ใช้ก็ใส่ตู้เย็นแล้วก็เวลาจะทำนะคะถ้าเราทำสำหรับใช้เองเนี่ยก็จะใช้ประมาณครึ่งแก้วนะคะพอนำไม่ต้องการทำแล้วให้มันเสียคุณภาพของนำก็เลยเอาอาศัยทำบ่อยนะคะประมาณ 2-3 วันทำทีหนึ่งอันนี้เป็นสูตรน้ำนะคะสำหรับผสม สูตรดั้งเดิมที่เป็นเบสของนำนะคะเหมือนเดิมค่ะวันนี้นำจะใช้เขาในปริมาณที่ค่อนข้างจะ เยอะนิดนึงนะคะอันนี้เหมือนเดิมเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะแล้วก็นมจืดค่ะซึ่ง ดีงามกับผิวพรรณมากวันนี้นำจะใช้เขา ในปริมาณนี้นะคะประมาณนี้ประมาณนี้นะคะแล้วก็ทาหน้า ทุกอย่างนะคะก็คือเวลาที่ทำเสร็จแล้วใช้เสร็จแล้วเนี่ยคือแช่ตู้เย็นคราวนี้ที่บ้านนะจะใช้กันบ่อยครั้งมากเช้ากลางวันเย็นนะคะในการมาสก์หน้าเลย วันนี้ก็จะใช้ผสมนิดนึงเพราะนำต้องการความแห้งของตัวข้าวไรซ์หน่อยนึงข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเวลาใช้จริงๆแล้วนะคะเขาก็จะแห้งเขาทำให้ผิวแห้งนะคะซึ่งดีสำหรับผิววัยรุ่นที่เป็นที่หน้ามันนะคะที่หน้ามันแล้วก็ต้องการรักษาสิวไรซ์เบอร์รี่ดีมากๆแต่นำก็ยังต้องการไฟเบอร์แล้วก็ของดีๆจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ดังนั้นนำก็ใช้นะคะแต่ว่าใช้ของนำก็คือจะผสมกับ น้ำผึ้ง แล้วก็นมที่นำบอกนะคะนี่จะเป็นในรูปแบบนี้ค่ะอันนี้นะคะถ้าใครได้ใช้เนี่ยจะเห็นความหอมของตัวข้าวเนี่ยทุกครั้งนะคะที่ทาหน้าเนี่ยกลิ่นเขาก็จะหอมขึ้นมาแล้วเหมือนเดิมคือเวลานำใช้ นำก็ไม่สนใจขอบตา ทุกอย่างที่เกี่ยวกับใบหน้านำทาหมดค่ะนำไม่มีเว้นนะคะส่วนไหนเลยนะคะเพราะเดี๋ยวก็ ล้างออกแล้วก็พอเราทำนะคะเราก็รู้ว่า มันก็ไม่มีอะไร จะกินยังได้เลย <laughs> มันก็ไม่มีอะไรที่มันเป็น ไม่ดีกับผิวหน้านะคะ เพราะว่าเขามาจาก ของที่มาจากธรรมชาติทั้งหมดจริงๆ ลองดูค่ะ ผิวหน้าเนี่ยคือดีขึ้นแบบ เห็นเห็นจริงๆเลยจริงๆเลยนะคะ ผิวดีผิวเนียนใสมากๆเลยนี่ค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหมไม่ได้ลำบากอะไรเลยในการใช้ใช้เสร็จแล้วก็เข้าตู้เย็นส่วนผสม แล้วเจ้านี่ก็ครึ่งชั่วโมงก็ล้างออกนะคะ คราวนี้หน้านำต่างกับหน้าคุณลูกนะคะ คุณลูกก็คือเขาจะหมัก นานเป็นชั่วโมงนำก็นำหมักแล้วนำก็จะรำคาญนะคะ มันก็จะทั้งเหนียวทั้งแข็งทั้งแห้งเป็นจุดของข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะนำก็แป๊บเดียวนำก็ล้างออกค่ะแล้วก็ยังคงความชุ่มๆอยู่ เวลากลางคืนนำก็จะทานีเวียกับเจ้านี่ค่ะ กลางคืนนะคะ จะทานีเวียกับเจ้านี่ ส่วนเวลาที่เกิดการมาร์กหน้าตอนกลางวันหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นี่ก็จะเป็น ข้าวไรซ์ข้าวไรซ์นี่คือเราใช้กันทั้งบ้านค่ะในการมาร์กหน้ามาร์กผิวนะคะ ดีค่ะ ลองดูนะคะ ลองเอา ประยุกต์ใช้ของต่างๆของเราเนี่ยค่ะ ของในบ้านของในครัวเรานี่เองนะคะ เอามาใช้กับผิวพรรณนะคะ ดี มากๆเลยค่ะ แล้วก็ผิวหน้าเนี่ยจะได้ห่างจากความเป็นสารเคมี เราไม่ต้องพึ่งสารเคมีมากนะคะ เราใช้ของแบบนี้ที่มีอยู่ในครัวมีอยู่ในบ้านเราเองนะคะ ดีต่อสุขภาพผิวมาก ในระยะยาวดีจริงๆค่ะ confirm ค่ะ เพราะว่านำใช้เอง ทุกวันนะคะ แล้วพบกันค่ะ แล้วเดี๋ยวนำจะมีสูตรมาร์กหน้ามาทำมาร์กหน้าบ่อยๆ เป็นเก็บเป็นคลิปเป็นความทรงจำที่ดีๆ เกี่ยวกับ การดูแลรักษาสุขภาพร่างกายผิวพรรณของตัวเราเองไว้นะคะบ๊ายบายค่ะ